รุกรานเราให้หยุด
ท่านนายกครับ
ให้ประเทศไทยทำอะไร ผมก็วิงวอนว่าคนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นพยานควรจะต้องไปพูดให้กับคนที่รุกรานประเทศไทยให้หยุดการกระทำเช่นนั้นเสียก่อน ไม่ใช่มาบอกให้ประเทศไทยเรายังต้องอดทนต่อไป ยังต้องหยุดยังต้องดำเนินการอะไรด้วยตัวเราเองไม่ได้ มันเลยเวลานั้นไปแล้ว
ท่านนายกครับ
ถ้าอยากจะหยุดก็ไปบอกคนที่รุกรานเราให้หยุด
អញទៅសើណាភាពមុខក្រាស់របស់ឯងហើយណាក៏ដូចម៉ែវាប្រើពាក្យសិតថាអីខ្មែរយើងនោះទៅឈ្លានពានវាហើយខ្មែរយកស្អីទៅឈ្លានពានរួចម៉ែវាស្អីណាមកអាចុយម្រាយណាกูแบบกูเลือเชื่อนะกูสุดยอดกับความหน้าด้านของมึงเลยนะโอ้โหไอสัตว์มึงบอกว่าประเทศกูนี่ไปรุกรานมึงพวกกูนี่ไปรุกรานมึงกี่โมงวะไอสัตว์ฮะโอ้โหมึงยังแบบใช้คำที่ออกมาได้นะกูก็เหลือเชื่อนะแม่งสุดยอดเลยไอ้สัตว์มึงไม่มีปัญญาเลยใช่ไหมเรื่องในประเทศนี่คือหมดปัญญาเลยใช่ไหมฮะโอ้โหมึงกะจะเอาเรื่องนี้คือจะให้ประชาชนแบบโง่ๆไอ้ของมึงนี่คือแบบลืมเรื่องทุกอย่างในประเทศมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะไอ้สัตว์มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไม่ได้ง่ายเหมือนที่มึงคิดนะมึงรอดูแล้วกัน